นี่นะสำคัญเนาะ แต่ถ้าเสกกรรมกาเมดังกล่าวได้ช่องส่งผลก่อน ตัวลูกก็จะเกิดเป็นผู้หญิง และถึงแม้ว่าในหลายภพชาติ ที่ผ่านมา ตัวลูกจะได้เกิดเป็นผู้หญิงก็ตาม แม้เป็นหญิงตัวลูกก็ได้ประพฤติพรหมจรรย์
อ๋อ
และเข้ามาสร้างบารมีอยู่ในเขตในกับ มหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะมาโดยตลอดเช่นกัน
สา
นี่นะก็ยังดีนี่นะจ๊ะ แม้เป็นหญิงแต่ก็ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยจ๊ะ นี่ แบบพรหม คือไม่มีเรื่องเพศนี่นะจ๊ะ ส่วนพระน้องชายตัวลูกท่านก็มีผังบวชที่หนาแน่นในระดับหนึ่ง ซึ่งในภพชาติที่ผ่านๆมาเนี่ย พระน้องชายตัวลูกก็ได้บวชสร้างบารมีกับหมู่คณะ กับมหาปูชนียาจารย์มาโดยตลอด แต่แม้มีผังบวชหนาแน่นที่สามารถ จะอยู่เป็นพระได้อย่างสบายๆไปตลอดชาติก็ตาม ก็ไม่ควรที่จะประมาท เพราะบางคนที่มีผังบวชหนาแน่น แต่กลับทำตัวประมาท
ครับ
แกล้งทำตัวเป็นคนบุญน้อย
น่า
และก็ทำลายผังบวชตัวเองให้หมดไป
เออ
นี่จ้ะ
ครับ
บางคนก็บอกว่าหมดบุญบวชแล้วไปดีกว่า แต่จริงยังไม่หมด
ครับ
แต่ทำให้ตัวเองหมด นี่เนาะ อุปมาเหมือนคนที่ฆ่าตัวตายก่อนที่จะหมดอายุไข
โอ้
คือยังมีบุญที่จะมีอายุไขอยู่
ครับ
แต่ว่าไปฆ่าตัวตายซะก่อน ก็ไปเป็นกายสัมภเวสีเล่ร่อน
ครับ
มีบุญที่จะบวชได้ตลอดชาติ นี่นะแต่ว่าไปอ้างว่าผ้าเหลืองร้อน
เออ
แต่ทั้งๆที่ตัวเองร้อนกว่าผ้าเหลือง
ใช่
<laughs> นี่นะ นี่จ้ะจึงกลายเป็นสัมภเวสีที่ใช้ชีวิตเร่ร่อนไปเรื่อยๆเนี่ย ดังนั้นในภพชาติปัจจุบันนี้พระน้องชายตัวลูกก็จะต้องไม่ประมาท ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ดูอยู่
ให้ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์และประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพื่อที่พระน้องชายตัวลูกจะได้ตอกย้ำสัมผังแห่งการบวชสร้างบารมี ที่ตัวท่านได้กระทำเอาไว้อย่างดีแล้ว อย่างเช่นในพุทธันดรที่ผ่านมาเป็นต้น ที่พระน้องชายตัวลูกได้บวชสร้างบารมีแล้วก็ เข้าถึงพระธรรมกายไปจนนี่ไปจนบวชไปจนตลอดชีวิตเลยนะจ๊ะ และได้เข้าถึงพระธรรมกายด้วย ส่วนตัวลูกเองเนี่ยแม้ในภพชาติปัจจุบันนี้เนี่ย จะเกิดเป็นลูกหญิง แล้วก็ไม่ได้ออกบวชสร้างบารมีเป็นพระภิกษุ เหมือนอย่างในพุทธันดรที่ผ่านมาก็ตาม แต่ตัวลูกก็สามารถบวชใจและก็ถึงพระธรรมกายได้ แต่นั้นตัวโลกก็จะต้องไม่ประมาทมันนั่งธรรมะให้มากๆแล้วก็จะได้มีข้อแม้อย่ามีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไขในการนั่งธรรมะ ว่าเหนื่อยบ้าง ง่วงบ้าง หรือไม่ว่างบ้าง ไม่มีเวลาบ้างนี่เนาะ ไม่มีเวลาจริงๆแล้วไม่มีในโลก หรือขอให้พร้อมก่อนบ้าง จนตายก็ไม่พร้อมนี่นะ
ใช่
นี่นะ เพราะวันเวลาตัวเรามีอยู่อย่างจำกัด เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนมาเป็นเช่นนี้เนี่ยแต่ลูกจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมุ่งแสวงหาที่พึ่งภายในให้ได้ เมื่อตัวลูกทำได้เช่นนี้ตัวลูกก็จะได้สมความปรารถนา ตั้งที่ตัวลูกได้ตั้งใจลงมาเกิดสร้างบารมีบนโลกมนุษย์ นั่นก็คือการได้เข้าถึงพระธรรมกายเหมือนอย่างในภพชาติที่ผ่านๆมานั่นเอง
สา
นี่เนาะ จากเรื่องราวสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลกที่ยาวเหลือเกินเนี่ย ก็สอนให้เราได้รู้ว่า ทุกชีวิตล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้น นี่เนาะ ใครหนอเนี่ยเนาะออกกฎนี้มาเนี่ย